ค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุสามารถคำนวณหาได้อย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่อยู่ในหัวข้อของเรื่อง ไฟฟ้าสถิตนะคะ ในส่วนของค่าศักย์ไฟฟ้าแล้วก็ความต่างศักย์นั่นเองนะคะ วิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ พี่ได้อธิบายนะคะศักย์ไฟฟ้านะคะในสนามไฟฟ้าที่เป็นสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะคะ วิดีโอนี้นะคะพี่จะอธิบายถึงการคำนวณนะคะ ค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนั่นเองค่ะ ว่าจะสามารถคำนวณได้อย่างไรไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำความเข้าใจนะคะ การหาค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนะคะ คำว่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนั้นคืออะไรนะคะ ให้น้องคิดอย่างนี้นะคะ ประจุบวก Q ใดๆหรือประจุลบ Q ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ ตัวเขาเนี่ยจะมีสนามไฟฟ้านะคะ กระทำถูกต้องไหมคะ ก็คือตัวเขาเนี่ยสามารถส่งสนามไฟฟ้าออกไปได้นะคะ อย่างประจุบวก Q เนี่ยสนามไฟฟ้าก็คือจะพุ่งออก ประจุลบ Q สนามไฟฟ้าก็จะพุ่งเข้าถูกต้องไหมคะนั้นจำได้ใช่ไหมคะ ที่พี่เคยอธิบายเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุ จุดประจุใดๆก็ส่งแรงไฟฟ้าออกไปได้ แรงไฟฟ้าอันนั้นก็เกิดเป็นสนามไฟฟ้านั่นเอง เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเรามีประจุบวก Q หรือลบ Q วางอยู่นะคะ และเราพิจารณาที่ตำแหน่งใดๆที่ห่างออกจากประจุบวก Q หรือลบ Q นั้นๆออกไปเนี่ย ตำแหน่งนั้นๆก็จะเกิดศักย์ไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งศักย์ไฟฟ้าก็จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมันมีประจุอยู่ก่อนแล้วตอนแรก นะคะ โอเคไหมคะ ต้องมีประจุอยู่ก่อนแล้วตอนแรกถึงจะเกิดเป็น ค่าศักย์ไฟฟ้าขึ้นมาได้นะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะ การพิจารณาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยได้มีการพิสูจน์สูตรเอาไว้นะคะ ซึ่งพี่เนี่ยนะคะอ้างอิงมาจากหนังสือสสวทนะคะ ฉบับปรับปรุงปี 2560 ลองไปเทียบเคียงกับฉบับก่อนหน้าที่จะปรับปรุงเนี่ยเขาจะมีวิธีการอธิบายต่างกันเล็กน้อยนะคะ น้องๆไปดูวิธีการพิสูจน์สูตรค่ะว่าการหาค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุเนี่ยมีการพิสูจน์สูตรมาจากอะไร แต่จุดเริ่มต้นของการพิสูจน์สูตรของเขาก็คือแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าแล้วก็งานนั่นเองนะคะนั่นคือเอาทั้งแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าแล้วก็งานมาเกี่ยวข้องนะคะนั้นอันนี้พี่ขอสรุปนะคะเป็นสูตรให้กับน้องๆเลยนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในการทำข้อสอบนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เข้าใจบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นนิดนึงนะคะ สมมุติว่าเราให้จุดกลมๆอันนี้เป็นตำแหน่งที่ห่างออกจากจุดประจุบวก Q นะคะ เป็นระยะ R ระยะ R คือระยะห่างนั่นเอง ตำแหน่ง A เนี่ยน้องๆจะเปลี่ยนเป็นกอไก่ขอไข่อะไรก็ได้นะคะ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้แล้วแต่เรา แต่ว่า ตามโดยทั่วไปในหนังสือเขาชอบใช้เป็นตำแหน่ง A พี่ก็เอาตามนั่นนะคะ ทีนี้เราสามารถหาค่าศักย์ไฟฟ้าหรือค่า V ศักย์ไฟฟ้าหรือค่า V นะคะได้จากนี้ค่ะ V เท่ากับ KQ ส่วน R ค่า K เป็นค่าคงที่เนาะ Q ก็คือค่าประจุของตัวนั้นที่สามารถทำให้เกิดศักย์ไฟฟ้าณตำแหน่งใด ๆ ได้นะคะ แล้วก็ R ก็คือนะคะระยะที่ห่างจากประจุตัวนั้นนั่นเองนะคะ ถ้าดูจากสูตรน้องจะเห็นว่านะคะถ้า R เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ V หรือค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะลดลงถูกต้องไหมคะเนาะดังนั้นสิ่งหนึ่งนะคะที่น้องจะต้องระวังนะคะ แล้วก็จำด้วยนะคะก็คือ V ในที่นี้ศักย์ไฟฟ้าในที่นี้นะคะเขาบอกว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ก็คือคิดแต่ค่าเท่านั้นไม่สนใจทิศทางนะคะไม่สนใจทิศทาง แต่สิ่งสำคัญก็คือ ค่าประจุที่เราเอามาแทนในสูตรนี้เป็นประจุบวกแล้วก็แทนเป็นบวก เป็นประจุลบก็แทนเป็นลบ เพราะว่าค่าศักย์ไฟฟ้าเป็นได้ทั้งบวก แล้วก็เป็นได้ทั้งลบนะคะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งเลยคือ Q จะต้องใส่เครื่องหมายบวกลบติดไปด้วยตามที่โจทย์กำหนดเสมอ 2 คือค่าศักย์ไฟฟ้าเราต้องรู้นะคะ เนื่องจากสูตรเขา R เป็นตัวหาร นั้นระยะที่ห่างออกไปจากจุดประจุที่เราพิจารณาเรื่อยๆ ค่าศักย์ไฟฟ้าก็จะลดลงเรื่อยๆ และที่ระยะอนันต์นะคะ จากหนังสือเขาบอกว่าค่าศักย์ไฟฟ้าจะเป็นศูนย์คำว่าระยะอนันต์คือห่างไกลไปมากๆ ยิ่งห่างมากๆเนี่ยคิดถึงสนามไฟฟ้าที่ประจุบวก Q จะส่งออกไปเนี่ยมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะนะคะแรงกระทำก็จะน้อยลงเรื่อยๆ นั้นทำให้ศักย์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยก็เป็นศูนย์ดังนั้นที่ระยะอนันต์เราจะถือว่าศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นการพิจารณาที่จุดประจุเดียวเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามีจุดประจุหลายๆตัวนะคะ ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป แล้วเราพิจารณาศักย์ไฟฟ้าที่จุดจุดเดียวกันนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติพี่เอาแค่ 2 ตัวแล้วกันนะคะ มีทางซ้ายมือเป็นประจุบวก Q1 ทางขวามือเป็นประจุลบ Q2 แล้วพี่บอกว่าเราต้องการหาว่าที่จุด A เนี่ยจะมีศักย์ไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่นะคะนั้นที่จุด A เนี่ยก็จะเป็นศักย์ไฟฟ้ารวมค่ะ รวมกันที่เกิดจากศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบวก Q1 กับศักย์ไฟฟ้าที่เกิดเนื่องจากจุดประจุลบ Q2 แต่ถ้าสมมติมีประจุอีกอันนึงอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างบนนี้ เราก็เอาระยะห่างเนี่ย ลากลงมาเลยนะคะ ระยะห่างลากลงมาเลยคือตรงไหนก็ได้ แต่อันนี้พี่ยกตัวอย่างแค่ 2 ประจุนะคะ เท่านั้น ที่ตำแหน่ง A นะคะเขาห่างจากประจุบวก Q1 เป็นระยะ R1 และห่างจากประจุลบ Q2 เป็นระยะ R2 แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการหาเนี่ยเราก็หาเป็นการบวกลบกันปกตินะคะ แต่โดยปกติถ้าหา ค่าศักย์ไฟฟ้ารวมก็เอามาบวกกันนั่นแหละค่ะนะคะมาบวกกันนั้น V รวมก็จะเท่ากับนะคะ V มีสูตรว่าเป็น KQ ส่วน R ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ V ที่กระทำที่จุด A เนี่ยมันเกิดจาก2ประจุด้วยกันดังนั้นก็เลยแยกเป็น2พจน์ก็คือ KQ1 ส่วน R1 นั้นเป็นค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบวก Q1 แล้วก็บวกด้วยเห็นไหมคะเอามารวมกันปกติเอาเลขมารวมกันปกติเลย KQ2 ส่วนด้วย R2 แบบนี้นะคะก็คือศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากนะคะจุดประจุนะคะลบ Q2 นั่นเองทีนี้พอเราน้องแทนเข้าไปนะคะน้องๆจะต้องแทน Q2 เป็นลบเข้าไปด้วยนะคะเป็นลบเข้าไปด้วยนะคะแต่สูตรหลักๆแล้วคือเราเอามาบวกกันในลักษณะติดเครื่องหมายบวกลบตาม Q นะคะดังนั้นจุดสำคัญเลยคือ 1 Q จะต้องใส่เครื่องหมายบวกลบติดไปด้วยเสมอตามที่โจทย์กำหนดและก็2นะคะการรวมกันเป็นแบบสเกลาร์คือเอาเลขมารวมกันเฉยๆไม่สนใจทิศทางและก็จะไม่มีศักย์ไฟฟ้าลับด้วยมีแต่ศักย์ไฟฟ้ารวมกันคือจะมาจากทิศไหนก็แล้วแต่ก็แค่เอามาบวกกันแต่ว่าการบวกกันนั้นก็ต้องใส่บวกลบตามค่า Q ให้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมามารู้จักพลังงานศักย์นะคะเนื่องจากจุดประจุนะคะพลังงานศักย์นะคะเราพี่ได้อธิบายไว้ในวิดีโอเกี่ยวกับค่าศักย์ไฟฟ้าในวิดีโอแรกแล้วนะคะพลังงานศักย์นี่นะคะจะเกิดเมื่อไหร่เมื่อเรานำเอาประจุ Q เล็กใดๆคือค่าประจุที่เขามีค่าประจุนะคะมาวางแล้วก็ห่างออกจากประจุบวก Q หรือลบ Q ก็ได้เป็นระยะ R นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเกิดแรงกระทำต่อกันถูกต้องไหมคะแล้วก็จะมีค่าพลังงานศักย์เกิดขึ้นนะคะถ้าเราจำสมการนะคะในวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะคะศักย์ไฟฟ้าจะเท่ากับ U คือค่าพลังงานศักย์หารด้วย Q ประจุ Q ก็คือประจุนี้ค่ะที่เราเอามาพิจารณาตัวนี้นะคะเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เรารู้ว่า V คำนวณได้จากอะไรคะ V หาได้จาก KQ ใหญ่ส่วนด้วย R เล็กศักย์ไฟฟ้าที่จุดที่ Q เล็กอยู่เนี่ยเกิดเนื่องจากจุดประจุ Q ใหญ่ตัวนี้นะคะส่งแรงทางไฟฟ้าออกไปนั่นเองก็หาได้จาก K Q ใหญ่ส่วนด้วย R นะคะขึ้นอยู่กับระยะ R นะคะแบบนี้แล้วก็ Q เล็ก Q นี้เป็นของ Q เล็กที่เราเอามาวางนะคะนั้นตอนนี้ตรงตำแหน่งที่ Q เล็กอยู่ไม่ได้เป็นตำแหน่งเฉยๆแล้วมันมีประจุอยู่ด้วยนั่นเองนะคะนั้นถ้าเราจะต้องการหา U เราก็ย้าย Q ขึ้นไปคูณใช่ไหมคะก็จะได้เป็น U หรือค่าศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุ Q ใหญ่ที่กระทำต่อประจุ Q เล็กใดๆที่เราเอาไปวางใกล้ๆเขาเนี่ยนะคะจะเท่ากับ K Q ใหญ่ Q เล็กส่วนด้วย R นั่นเองนะคะแบบนี้เนาะ เหมือนเดิมค่ะ Q ใหญ่ Q เล็กก็ต้องใส่เครื่องหมายบวกลบติดเข้าไปด้วยนั่นเอง เรามาดูนะคะตัวอย่างโจทย์เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะบอกว่า ในการนำประจุนะคะ5คูณ10กำลังลบ4คูลอมจากระยะอนันต์ มายังจุดหนึ่งในสนามไฟฟ้าเห็นไหมคะนำประจุมาจากระยะอนันต์เข้าไปสู่สนามไฟฟ้าแสดงว่าเกิดแรงทางไฟฟ้าเกิดขึ้นละ จะต้องทำงาน5คูณ10กำลังลบ2นะคะ จูลนะคะ จุดนั้นมีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่นะคะจุดนั้นมีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่หาค่า V ทำงานก็คือให้ตัว W มาแล้วนะคะเราจำสมการนี้ได้ใช่ไหมคะวิดีโอก่อนหน้า งานนะคะเนื่องจาก การเคลื่อนย้ายหรือการเคลื่อนที่ของประจุจากตำแหน่งที่ 1 ไปยังตำแหน่งที่ 2 แต่วิดีโอที่แล้วพี่ใช้เป็น A ไปยัง B นะคะจากตำแหน่งที่ 1 ไปยังตำแหน่งที่ 2 หรือ A ไปยัง B ก็ได้แล้วแต่เลยว่าจะใช้ตัวแปรอะไรจากกอไก่ไปยังขอไข่ก็ได้นะคะแต่เพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆพี่ก็เลยบอกว่าเอาตำแหน่งที่ 1 ไปยังตำแหน่งที่ 2 จะเท่ากับลบ Q Q ก็คือประจุอันนั้นอะที่เราเอามานั่นแหละ แล้วก็วงเล็บนะคะ V2 ศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งที่ 2 ลบด้วยศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งที่ 1 พูดง่ายๆคืองานนะคะที่เกิดจากการเคลื่อนของประจุจากจุด เริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายจะได้จากนะคะลบค่าประจุของประจุตัวนั้นแล้วก็คูณกับผลต่างนะคะของความต่างศักย์ของจุดที่เขาไปลบด้วยจุดที่เขามานั่นเองนะคะหรือว่าจุด2ลบด้วยจุด1นั่นเองแบบนี้เนาะ จากนั้นค่ะเราก็แทนค่าเข้าไป งานโจทย์ให้มานะคะแต่ว่าเราแทนค่าให้ถูกต้องก่อนนะตอนนี้เขาบอกว่ามาจากระยะอนันต์นะคะมาจากระยะอนันต์นะคะดังนั้นจุดเริ่มต้นก็คือ infinity แล้วก็ไปยังจุดนั้นซึ่งจุดนั้นพี่ให้เป็นจุดที่2โอเคไหมคะมาจากระยะอนันต์ไปยังจุดที่2ก็จะเท่ากับลบ q คูณกับ จุดที่เราเอาเขาไปก็คือจุดนั้นก็คือ v2 นะคะคูณกับ v2 ศักย์ไฟฟ้าที่จุดนั้นที่เราเอาเขาไปวางลบด้วยศักย์ไฟฟ้าที่จุดอนันต์ที่เราเอาเขามานั่นเองนะคะโจทย์ให้ W มาแล้วนะคะก็คืองานเนี่ยเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ2จูลให้มาแล้วก็แทนค่าเลยแล้วก็ลบนะคะติดไว้อันนี้เป็นเครื่องหมายที่เขามีอยู่แล้วนะคะในสูตรนะคะพี่อธิบายไว้ในวิดีโอที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็ตัวของประจุเนี่ยก็คือ5คูณ10กำลังลบ4คูลอมนะคะแล้วก็ v2 เราต้องการจะหาเนาะส่วน v1 หรือก็ v ขอโทษทีค่ะ v จากระยะอนันต์เราบอกไปในสไลด์แรกแล้วว่าศักย์ไฟฟ้าจากระยะอนันต์มีค่าเป็น0เราก็แทนด้วยเป็น0เข้าไปนะคะจากนั้นหา v2 ทำยังไงคะเราย้ายลบ5คูณ10กำลังลบ4คูลอมเนี่ยไปหารใช่ไหมคะนะคะแล้วก็จะมีค่าติดลบคำนวณแล้วได้เป็น100นะคะหน่วยเป็นโวลต์นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ อันนี้จะมีความซับซ้อนเล็กน้อยนะคะ พี่จะอธิบายค่อยๆอธิบายให้เข้าใจง่ายนะคะ บอกว่าจงหางานที่ทำในการนำประจุบวก Q 3 จุด จากระยะอนันต์มาวางไว้ที่ตำแหน่ง A B C ตามลำดับทีละจุดดังรูปนะคะ อ่านโจทย์เนี่ยตีความได้ว่านะคะอันนี้โจทย์เนี่ยเขาให้รูปมาแบบนี้แล้ว ตีความโจทย์ได้ว่าตอนแรกเนี่ยที่จุด A B และ C เนี่ยไม่มีประจุอะไรอยู่เลยนะคะ ไม่มีอะไรอยู่เลย แล้วเขาก็เอามาวางทีละจุด ตอนแรกเอาบวก Q จากระยะอนันต์มาวางที่ A ก่อน จากนั้นก็เอาบวก Q ที่ระยะอนันต์มาวางที่ B แล้วก็จากนั้นเอาประจุบวก Q ที่ระยะอนันต์มาวางที่ C ถามว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ละตำแหน่งมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆพิจารณาค่ะนะคะ แต่ตอนนี้ก่อนที่พิจารณาน้องๆดูนะคะ เขาพูดถึงงานใช่ไหมคะ งาน นั้นงานเราก็รู้สูตรของงาน งานจากตำแหน่ง ใดๆไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ จากตำแหน่งที่ 1 ไปยังตำแหน่งที่ 2 ก็คือลบ Q นะคะ แล้วก็เกิดจากศักย์ไฟฟ้าตำแหน่งที่ 2 ลบด้วยศักย์ไฟฟ้าตำแหน่งที่ 1 อันนี้คือสูตรที่เราจะใช้นะคะ แล้วเมื่อมีศักย์ไฟฟ้ามี V เราก็ต้องรู้ค่า V ใช่ไหมคะ นั้น V เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R อันนี้คือสมการที่เราจะใช้ 2 สมการนี้นะคะ แล้วพิจารณาทีละอัน อันดับแรกเลยเนี่ย เรานำประจุบวก Q มาจากระยะอนันต์มาไว้ที่ตำแหน่ง A ซึ่งตอนแรกยังไม่มีประจุที่ B และก็ C แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าพี่ให้บวก Q เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะแยกแล้วเดี๋ยวน้องๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้น เอาเป็นสีชมพูแล้วกันง่ายขึ้นนะคะ ให้เป็นแบบนี้ เพราะสุดท้ายเราต้องการให้รูปเป็นแบบนี้แบบในโจทย์ เราก็เริ่มเอาจากบวก Q จากระยะอนันต์มาไว้ที่จุด A ซึ่งตอนแรกยังไม่มีประจุที่ B แล้วก็ที่ C แสดงว่าบวก Q อันเนี้ยเขาเดินทางมายังบริเวณที่ว่างเปล่า ไม่มีสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุอะไรทั้งสิ้นถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่างานจากระยะอนันต์มาที่จุด A เท่ากับลบ Q คือค่าประจุที่เราต้องการ อันนี้เป็นสูตรนะคะ พี่แค่แทนตัวแปรลงไปเฉยๆ แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าที่จุด A ลบด้วยศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์ ใช่ไหมคะ อันนี้คือแทนค่าเข้าไปในสมการนี้ก่อนนะ เราแทนค่าตัวแปร 1 2 ให้เป็นระยะอนันต์ก็ที่จุด A นะคะ แบบนี้ แล้วก็ลบ Q ในที่นี้คือเขาเอาประจุบวก Q มาใช่ไหมคะ ประจุบวก Q ก็คือเป็นบวก Q นั่นแหละ แต่ลบเขามีอยู่แล้วในสูตรก็ใส่ลบเอาไว้ แล้วศักย์ไฟฟ้าที่จุด A มีไหมคะ มี สนามไฟฟ้าอยู่บริเวณนี้ตอนแรกไหม ไม่มี แล้วก็ไม่มีประจุอยู่ที่ B แล้วก็ C ด้วย แสดงว่าเขาไม่มีสนามไฟฟ้าหรือแรงทางไฟฟ้ากระทำที่ประจุบวก Q เลยตอนที่เขาเอามาแบบโล่งๆ แสดงว่าศักย์ไฟฟ้าที่จุด A ตอนแรกไม่มีเลยค่ะ เป็น0โอเคไหมคะ เป็น0แล้วศักย์ไฟฟ้าที่จุดอนันต์ก็เป็น0ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นงานที่เกิดจากการนำเอา ประจุบวก Q จากระยะอนันต์มาไว้ที่ตำแหน่ง A ซึ่งตำแหน่ง A ตอนนั้นไม่มีสนามไฟฟ้าอะไรอยู่เลย ก็เลยเป็นศูนย์นั่นเอง โอเคนะคะ จากนั้นค่ะเขาบอกว่า A ก็เอามาวางปุ๊บก็วางอยู่อย่างนั้นเลย ต่อมาเอามาวางที่ B บ้างนะคะมาวางที่ B เราจะนำ ประจุบวก Q จากระยะอนันต์มาวางที่ B เมื่อมาวางที่ B แสดงว่าที่มีประจุที่ A อยู่แล้วนี่นะคะเราเขียนไว้เลย A มีประจุบวก Q อยู่แล้วที่เราวางไว้เราไม่ได้เอาออก แต่ตอนนี้เราจะเอาประจุบวก Q ใหม่มาวางที่ B มาวางตรงนี้ค่ะ มาวางตรงนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เลียนแบบสมการนี้เลียนแบบสมการนี้ ก็คือจากระยะอนันต์มาไว้ที่ B ก็เข้าสู่ลบ B ก็คือเอา VB ลบ V ที่ระยะอนันต์ใช่ไหมคะ V ที่ระยะอนันต์หรือว่าศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์เป็น0ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ Q ตัวนี้คือประจุที่เราเอามา ก็คือประจุบวก Q แต่มีลบข้างหน้าเนื่องจากเป็นสูตรของเขาก็ใส่ลบไป นี้ VB เกิดจากอะไร เอา Q นี้เข้ามา ซึ่ง Q นี้เข้ามา มันมีแรงนะคะ ทางไฟฟ้าเนื่องจากประจุบวก Q ที่ตำแหน่ง A อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นพี่ก็เลยแทนสี ว่า VB เนี่ยเกิดจากนะคะศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุบวก Q ที่ A เนี่ยกระทำนั่นเอง ซึ่งจะหาได้จากเห็นไหมคะ V เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R ก็แทน KQ ส่วนด้วย R ซึ่ง Q ตัวนี้เป็น Q ของใครคะ เป็น Q ของ A ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาเป็นบวกอยู่แล้วเนาะได้แบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทำยังไงดี ตรงนี้เป็นศูนย์ไปพจน์นี้ แล้วก็เอา Q คูณเข้าเนาะ เอา Q คูณเข้านะคะ ก็จะเป็น ลบ Q กำลังสองคูณกับ K Q คูณ Q เป็น Q กำลังสอง แล้ว R ตัวนี้นะคะ จุดที่ B เนี่ยอยู่นะคะ ห่างจากจุด A เป็นระยะ A เล็ก เราก็แทนด้วยระยะ A เล็กแบบนี้นะคะ ได้คำตอบมาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เหลือตัวที่ 3 ก็คือนำมาไว้ที่ C นะคะ พี่ขอต่อเป็นหน้าถัดไปเนาะ นะคะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ นึกในใจนะคะ มีประจุบวก Q ที่ A แล้ว มีประจุบวก Q ที่ B แล้ว เราต้องการนำประจุบวก Q อีกตัวหนึ่งมาไว้ที่ C นะคะ นำประจุบวก Q หนึ่งมาจากระยะอนันต์มาไว้ที่ C ซึ่งมีประจุบวก Q ที่ A แล้วก็ที่ B แล้วเรียบร้อย พี่ขอใช้เป็นสี เขียวนะคะ จะได้เข้าใจนะคะ เอามาวางตรงนี้ ดังนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เลียนแบบสูตรของงานก่อน งานจากระยะอนันต์มาไว้ที่ C ก็คือลบ Q วงเล็บนะคะ ศักย์ไฟฟ้าที่ C ลบศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์นะคะ ศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์เป็น0ใช่ไหมคะ เนาะ แล้วก็ตัว Q เนี่ยที่เราเอามาเนี่ยก็คือประจุบวก Q ตัวนี้นะคะ เราก็แทนด้วย Q แต่ว่าสูตรมีลบอยู่แล้วก็ใส่ลบมาด้วย แต่ว่าเมื่อประจุบวก Q มาเนี่ยน้องๆเห็นไหมคะว่า ตอนแรกเลยเนี่ยเขามีเจ้าบ้านอยู่แล้ว ก็คือประจุบวก Q ที่ A กับประจุบวก Q ที่ B แสดงว่า2อันเนี้ยเขาก็จะมีแรงทางไฟฟ้าส่งไปยังจุด C ทั้งคู่เลย เมื่อมีแรงทางไฟฟ้าส่งไปยังจุด C แสดงว่าเขาจะมีศักย์ไฟฟ้ารวม ซึ่งศักย์ไฟฟ้ารวมนั้นเกิดจากจุด Q ที่อยู่ที่ A กับจุด Q ที่อยู่ที่ B นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็แทนค่าค่ะศักย์ไฟฟ้าที่ C ก็เกิดจากศักย์ไฟฟ้านะคะที่เกิดจากจุด Q ที่อยู่ที่ A พี่ก็ให้ใส่เป็นสีชมพูจะได้เข้าใจนะคะแล้วก็ศักย์บวกกับศักย์ไฟฟ้าที่อยู่กับจุด Q ที่อยู่ที่ B พี่ก็ใส่เป็นสี น้ำเงินเข้าไปจะได้รู้ว่ามันมาจากใครนะคะแล้วก็ส่วนด้วย R ของใครของมันแล้วก็ศักย์ไฟฟ้าที่ระยะอนันต์ให้เป็นศูนย์แล้วเนาะตรงนี้นะคะดังนั้นตรงนี้นะคะเนื่องจากว่า Q ทั้ง2อันเนี้ยนะคะทั้ง Q ที่ A กับ Q ที่ B เนี่ยเขาเป็นบวกทั้งคู่ใช่ไหมคะเราก็ใส่เครื่องหมายเป็นบวกนั้นพี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสี ใหม่ไปเลยให้เป็นสีของข้อนี้ไปเลยนะคะดังนั้นเนี่ย ตัว R เห็นไหมคะศักย์ไฟฟ้านะคะจาก C เนี่ยพิจารณาที่ A A กับ C ห่างกันเป็นระยะ A เล็กเราก็แทนด้วย A เล็กนะคะตรงนี้เป็นของ B ใช่ไหมเป็นของ B ใช่ไหม B ห่างจาก C เป็นระยะ A เล็กเช่นเดียวกันเห็นไหมคะเล็กเช่นเดียวกันพจน์นี้หายไปแล้วแสดงว่าลบ Q เนี่ยเราจะคูณเข้าเนาะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรคะส่วนเท่ากันเราสามารถเอา เลขมาบวกกันได้เลยนั้น KQ บวก KQ ส่วน A ก็เป็น 2KQ ส่วน A ก่อน 2KQ ส่วน A พี่เอา Q เนี่ยคูณเข้าไปก็เป็น Q ยกกำลัง2ใช่ไหมคะก็เป็น 2KQ ยกกำลัง2ส่วน A แล้วมีลบข้างหน้านั่นเองนะคะดังนั้นงานที่เกิดจากการนำประจุบวก Q จาก infinity หรือจากระยะอนันต์มาไว้ที่ 4 ก็เท่ากับลบ 2KQ กำลัง2ส่วนด้วย A นั่นเองนะคะน้องๆไม่จำเป็นต้องแทนค่า K เข้าไปนะคะจริงๆค่า K มันมีค่าใช่ไหมไม่ต้องแทนเข้าไปเนื่องจากว่าตัวอื่นเขาไม่มีค่านะคะเราก็เลยติดไว้ในรูปของค่า K ก็ได้นะคะแบบนี้ค่ะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่า ศักย์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อนะคะเรานำประจุใดๆไปไว้ในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าอยู่ซึ่งสนามไฟฟ้านั้นก็อาจจะเกิดมาจากจุดประจุประจุหนึ่งที่เขาส่งแรงทางไฟฟ้าออกไปนั่นเองนะคะเราสามารถหาได้จากสูตรนะคะ V เท่ากับ KQ นะคะส่วนด้วย R นั่นเอง ระยะ R นะคะที่เรานำประจุมาจากระยะอนันต์เนี่ยนะคะศักย์ไฟฟ้าของเขาจะเป็นศูนย์ค่ะเนื่องจากว่าห่างไกลจากสนามไฟฟ้าหรือแรงทางไฟฟ้านั่นเองหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เก็บไว้ดูต่อไปด้วยนะคะฝากกดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนมาดูด้วยกันด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ